สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักของคุณครูพี่เมย์นะคะ พบกับคุณครูพี่เมย์เช่นเคยนะคะ สัปดาห์นี้นะคะเราเจอกันในหน่วยวันเด็กและวันครูค่ะ และในวันนี้นะคะเราจะเรียนกันเรื่องความสำคัญของวันเด็กและวันครูนั่นเองค่ะ เรามาดูกันที่ความสำคัญของวันเด็กกันก่อนเลยค่ะ ความสำคัญของวันเด็ก เด็กเป็นบุคคลสำคัญของประเทศชาติ ซึ่งจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ในอนาคตนะคะ และจะมีส่วนช่วยในการพัฒนาประเทศต่อไปนั่นเองค่ะ วันเด็กแห่งชาตินะคะ จะตรงกับเสาร์ที่ 2 ของเดือนมกราคมของทุกปีนั่นเองค่ะ เด็กๆทราบกันหรือยังคะว่าวันเด็กนะคะ ตรงกับวันที่เท่าไหร่ ติ๊กตอก ติ๊กตอกวันเด็กแห่งชาติปีนี้นะคะ ตรงกับวันเสาร์ที่ 8 มกราคม พุทธศักราช 2565 นั่นเองค่ะ ความสำคัญของวันครู วันครูนะคะจะตรงกับวันที่ 16 มกราคมของทุกปี ซึ่งครูนะคะจะมีหน้าที่คอยอบรมสั่งสอนเด็กให้เป็นคนดี และให้ความรู้แก่เด็กๆนั่นเองนะคะ ซึ่งวันครูนะคะจะจัดขึ้นเพื่อให้ระลึกถึงพระคุณครูนั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆได้รู้ความสำคัญของวันครูและวันเด็กกันไปแล้วนะคะ ความสำคัญของวันเด็กนะคะ ก็จะเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญนะคะในอนาคต เพราะเด็กนะคะจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่จะพัฒนาประเทศต่อไปนั่นเองนะคะ ครูนะคะมีหน้าที่ในการอบรมสั่งสอนให้เด็กๆทุกคนนะคะ เป็นคนดีและให้ความรู้แก่เด็กๆนั่นเองนะคะ คุณครูพี่เมย์นะคะ อยากให้เด็กๆนะคะ เป็นเด็กดีนะคะ เชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่และตั้งใจเรียนด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูพี่เมย์ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย